ก่อนแสงแห่งกาลเวลา พลังแห่งจักรีและธรรมะ หลอมรวมเป็นหยดน้ำบริสุทธิ์ และจากหยดนั้น พระแม่คงคาก็จุติขึ้นกลางห้วงจักรวาล พระแม่ลืมตาเป็นครั้งแรก สายตาแห่งสวรรค์มองเห็นโลกเต็มไปด้วยบาปกรรม สายน้ำจากฝ่ามือพระองค์จึงไหลหลั่งเพื่อเริ่มต้นการชำระ จากยอดเขาไกรลาศ พระศิวะประทานบัญชาให้พระแม่ไหลลงสู่โลก เพื่อฟื้นฟูสมดุลแห่งธรรมชาติ และกู้ศรัทธาที่กำลังสูญสิ้น พระแม่คงคาแปลเปลี่ยนเป็นสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไหลผ่านฟากฟ้าระยิบระยับดาว ดังสะพานแห่งแสงสู่ผืนแผ่นดินเบื้องล่าง แต่เมื่อความบริสุทธิ์ใกล้แตะพื้นปฐพี พลังมารก็โผล่ขวางทาง พระแม่จึงสร้างม่านน้ำศักดิ์สิทธิ์ สยบพลังมืดด้วยความสงบนิ่ง พลังของพระแม่รุนแรงเกินโลกจะรับไหว พระศิวะจึงคลายเส้นผมรองรับสายน้ำ ให้ค่อยไหลลงสู่มนุษยโลกอย่างอ่อนโยน และแล้ว น้ำศักดิ์สิทธิ์จากเส้นผมพระศิวะก็หลั่งสู่โลกมนุษย์ กลายเป็นแม่น้ำคงคา สายชีวิตของอินเดียโบราณ มนุษย์ผู้สัมผัสสายน้ำเป็นครั้งแรก ต่างพากันบูชาโดยดอกไม้ แสงเทียน และความเคารพที่หลั่งจากใจ ผู้คนที่ลงอาบในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ต่างรู้สึกได้ถึงการปลดปล่อย กรรมเก่าไหลไปกับน้ำ เหลือไว้เพียงใจที่สะอาดอีกครั้ง แต่กาลเวลาผ่านไป ความโลภและความลืมทำให้แม่น้ำคงคาถูกเปลี่ยน จากสายศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นแหล่งพิษภัย กลางซากสายน้ำที่หมองหม่น เด็กน้อยผู้หนึ่งยกมืออธิษฐาน ขอให้พระแม่กลับมาเพื่อชำระมนุษย์อีกครั้ง ด้วยพลังแห่งศรัทธาอันใสบริสุทธิ์ พระแม่คงคาก็กลับมา พร้อมน้ำใสสะอาด และความหวังครั้งใหม่ให้โลกทั้งใบ